อนแรกว่าจะได้ผัวฝรั่ง
ทีแรกว่าได้ผัวฝรั่ง
ผัวมันพามาตัดอ้อย
ผัวพามาตัดอ้อย รับจ้างตัดอ้อย
ฝรั่งพามาตัดอ้อยติ
ฝรั่งพามาตัดอ้อย
เป็นจั่งใด ไปจั่งใดคือได้พากันมาตัดอ้อย
โอ้ย เห็นเขาสูงๆ คือฝรั่ง จับเอาละตั๊ว
<laughs> เจ้าก็บ่ถามติ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัท เจ้าบ่ได้ถามติ
บ่ได้ถามแล้ว ก็จับเอาเลยตั๊ว
จับเอาเลย เขาละพามาตัดอ้อยเลย
เออ จับแล้วก็พามาตัดอ้อยเลยตั๊ว
จากนั้นมาก็มาตัดอ้อยจนกระทั่งถึงมื้อนี้
จ้า
โอ้ย คักเนาะ
โอ้ ข้อยย่างไปเลาะตามชายหาดอยู่ทะเลนั่นแหละ นี่นึกว่าฝรั่ง ก็นำตูดไป นำตูดไป นึกฝรั่งก็เกาะแขนเอา ก็ขึ้นห้องเลยตั๊ว นึกว่าฝรั่ง
เจ้านึกว่าผัวเจ้าเป็นฝรั่ง
นึกว่าผัวเป็นฝรั่ง
มันคือคักบ่
มันคือคัก ผมแดงก็เลาะอันเกาะแขนนี่ โอ้ย โอ้ ฝรั่ง ฝรั่งว่าดีตั๊ว เอาเกาะแขนแล้วตั๊ว
อ่ะ แล้วมันบ่เว้าฝรั่งกับเจ้าติ
บ่เว้าฝรั่งแล้ว โอ้ย เขาบ่แม่นฝรั่งนะ ข้อยเป็นคนไทย เพิ่นเว้า
มันว่าน่ะ
จ้า
พี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตชาวไร่อ้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง มารับจ้างตัดอ้อยเนาะ พุ้นน่ะเบิ่งแหน่ ตัดแล้วก็เรียงกันพี่น้องเบิ่งแหน่ เรียงกันสับลาบอยู่บัดนี้ อุ้ย อ้อยเขาเจ้าเบิ่งแหน่ อ้อยเขาเจ้างามๆ พุ้นน่ะ ท่วมหัวเลยไหมพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะ ตามไปเบิ่งพี่น้อง ยายหวึ่งก็มาตัดอยู่นี่ล่ะ ยายหวึ่ง อันนี้ก็เป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละพี่น้องเนาะ พ้อยายหวึ่งบ่ หวึ่งไสล่ะวะเตี้ย โอ้ย สะออนอ้อยเขาเจ้างามอีหลีพี่น้อง โอ้ย ท่วมหัวเลยป่าอ้อยพี่น้องเอ้ย อยากมาตัดนำเขาอยู่ แต่ว่าตัดบ่ไหวพี่น้อง ยายหวึ่ง โอ้ ป๊าดติโท อยู่นี่เองติเนี่ย
อยู่นี่ตั๊ว ตัดอ้อย
อยู่นี่ละ อยู่ในป่าอ้อย
อยู่ในป่าอ้อยนี่แหละ
ปะติโท คักแล้ว คักแล้ว ป๊าด ได้จักมัดแล้ว
50 มัดแล้ว
50 ป๊าด จะได้หลายแท้มื้อเนี่ย อู้ สะออนตัวน้อยเพิ่นพี่น้องเพิ่นนะ ปะติโท ใส่ๆ เว้าอ้อยฟังแหน่เบิ่ง ไปสัมภาษณ์ใกล้ๆ ก่อนพี่น้อง พุ้นน่ะ ตัดเทื่อละสองลำสามลำ ปะโท คักอีหลีเนาะ ว้าย ว้าย เป็นไหน เดี๋ยวสัมภาษณ์แน่ หายหน้าหายตาบ่ได้ถ่ายคลิปนี่ อยู่นี่เองติเนี่ย
อยู่ตัดอ้อยนี่ตั๊ว รับจ้างตัดอ้อย ถ้าบ่ได้รับจ้างตัดอ้อยก็บ่ได้กิน
อ๋อ คันบ่ได้รับจ้างตัดอ้อยก็บ่ได้กิน
จ้า
ปาด คักแท้ ได้ข่าวว่า เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อน ตัดอ้อยมาทั้งหมดจักปีแล้วเนี่ย
10 กว่าปีแล้วจ้า
10 กว่าปี
จ้า
ตอนแรกว่าจะได้ผัวฝรั่ง
ทีแรกว่าได้ผัวฝรั่ง
ผัวมันพามาตัดอ้อย
ผัวพามาตัดอ้อย รับจ้างตัดอ้อย
ฝรั่งพามาตัดอ้อยติ
ฝรั่งพามาตัดอ้อย
เป็นจังได ไปจังไดคือได้พากันมาตัดอ้อย
โอ้ย
ผัวฝรั่งพามาตัดอ้อยติ
ผัวฝรั่งพามาตัดอ้อย
โอ้ย ฝรั่งใด ฝรั่งออดติ
ฝรั่งออดแต่ตั๊ว
พี่น้องก็จะได้แซวว่าฝรั่งคือว่า เราไปเฮ็ดงานพัทยาแม่นบ่
จ้า
ไปเฮ็ดงานพัทยา บัดนี้ว่าจะไปจับฝรั่ง บัดนี้ผัดไปได้ฝรั่งไทยบัดเนี่ย เห็นเขาสูงๆ คือฝรั่งติ
เห็นเขาสูงๆ คือฝรั่ง จับเอาละตั๊ว
<laughs> เจ้าก็บ่ถามติ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัท เจ้าบ่ได้ถามติ
บ่ได้ถามแล้ว ก็จับเอาเลยตั๊ว
จับเอาเลย เขาละพามาตัดอ้อยเลย
เออ จับแล้วก็พามาตัดอ้อยเลยตั๊ว
จากนั้นมาก็มาตัดอ้อยจนกระทั่งถึงมื้อนี้
จ้า โอ้ ข้อยย่างไปเลาะตามชายหาดอยู่ทะเลนั่นแหละ นี่นึกว่าฝรั่ง ก็นำตูดไป นำตูดไป นึกฝรั่งก็ก้อแขนเอา ก็ขึ้นห้องเลยตั๊ว นึกว่าฝรั่ง
เจ้านึกว่าผัวเจ้าเป็นฝรั่ง
นึกว่าผัวเป็นฝรั่ง
มันคือคักบ่
มันคือคัก ผมแดงก็เลาะอันก้อแขนนี่ โอ้ย โอ้ ฝรั่ง ฝรั่งว่าดีตั๊ว เอาก้อแขนแล้วตั๊ว
อ่ะ แล้วมันบ่เว้าฝรั่งกับเจ้าติ
บ่เว้าฝรั่งแล้ว โอ้ย ข้อยบ่แม่นคนไทยได๋ ข้อยบ่แม่นฝรั่งนะ ข้อยเป็นคนไทย เพิ่นเว้า
มันว่าน่ะ
จ้า
บัดนี้มันเฮ็ดได้บ่เนี่ย
บัดนี้เลย ข้อยบ่แม่นฝรั่งนะ ข้อยเป็นคนไทย บัดนี้คือไปห้อง ไป บ่แม่นคนไทย ข้อยบ่แม่นฝรั่ง ข้อยเป็นคนไทย ไปเจ้าละเมียนำข้อย เพิ่นว่า ไปก็ไปตั๊ว ไปรับจ้างตัดอ้อย เพิ่นก็ว่านี่แล้ว ข้อยก็มาตั๊ว รับจ้างตัดอ้อย
เดี๋ยว อันผัวเจ้าว่า
เออ
อันพอขึ้นห้องแล้วแม่นบ่
เออ
อันนี้เรื่องจริงติเนี่ย
เรื่องจริง บ่ได้เอ็ดตลก
พี่น้อง อันผัวมันว่า อันได้กันแล้ว ข้อยบ่แม่นฝรั่ง เจ้าสิไปนำข้อยบ่
จ้า
เจ้าก็ไปก็ไปตั๊วว่าติ
ไปก็ไปตั๊ว ไปรับจ้างตัดอ้อย เพิ่นว่า
เพิ่นว่าไปตัดอ้อย เจ้าก็เลยไปเลย
ไปก็มาตั๊ว ชวนมาตัดอ้อย
เจ้าคือใจง่ายแท้
ชวนมาตัดอ้อยก็มานำกันตั๊ว
ดวงสิบ่ได้ฝรั่งติ
โอ้ย ทีแรก ฝรั่งพู้นแล้ว เห็นฝรั่งแล้วหล่อสูงๆ แล้ว คนไทยมันบ่แม่นฝรั่ง มันเป็นคนไทย
แต่ว่าตอนนั้นพี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นผู้บ่าวเพิ่นน่ะ คือฝรั่งอีหลีเนาะ คือฝรั่งอีหลี ผมกะแดงๆ ขาวๆ แม่นบ่
จ้า
หัวกะแดงๆ แนมข้างหลัง โอ้ย ยายหวึ่ง วาสนายายหวึ่ง แล้วลำบากบ่ได้กับฝรั่งคนเนี่ย
โอ้ย ลำบาก
ฮะ
ลำบาก
ตัดอ้อย
ตัดอ้อย
เกี่ยวข้าวจ้าง
แกเกี่ยวข้าวจ้าง ตัดอ้อยรับจ้าง
ถางหญ้า
ถางหญ้า
เฮ็ดทุกอย่าง
เฮ็ดทุกอย่าง
คอยเขาใช้
คอยเขาใช้อย่างเดียว
แล้วผัวเฮ็ดจั่งใดบัดเนี่ย
ผัวก็อยู่บ้านน่ะตั๊ว
นั่งกินนอนกิน
นั่งกินนอนกินน่ะตั๊ว อยู่บ้านนั่นนี่
หาเลี้ยงฝรั่งตั๊วเนี่ย
หาเลี้ยงฝรั่งหั้นแล้ว
โอ้ย วาสนาเนาะ ได้ลูกนำกันจักคนล่ะ
ได้ลูกนำกันคนหนึ่ง
โอ้ย สะออนเนาะ เซาอยากไปพัทยาแล้วติเนี่ย
โอ้ย ก็อยากไปอยู่แล้ว แล้วจะตัด แล้วรับจ้างตัดอ้อยได้เงินได้ทองพู้นแหละลงไปอยู่
สิลงไปอีกอยู่น่ะ
แต่ลงไปอีกอยู่
เอาจะถิ่มผัวติเนี่ย
จะทิ้งผัวไปอีก
เอาเรื่องจริงติเนี่ย
เรื่องจริงนี่ทิ้งผัวไปอีก ป๊าด น้องสาวก็ไปอยู่พัทยาพู้นแหละเดี๋ยวนี้หั่น
เตี้ย
จ้า
สิไปพัทยากับน้องสาว
จ้า
ป๊าด บัดนี้จะได้พ้อฝรั่งอีหลี เบิ่งดีๆ เด้อ บัดนี้เบิ่งดีๆ เด้อ
จ้า
อันแล้วฝรั่งอยู่นี่สิบ่ด่าติ ฝรั่ง
บ่ด่าดอก มันบอกให้ไปอยู่
ฝรั่งให้ไปอยู่
ให้ไปอยู่
คันได้ฝรั่งอีหลีก็บ่ว่า
เออ ได้ฝรั่งก็บ่ว่า
ปะติโท
ให้ส่งเงินมาให้กู เพิ่นบอก
ว่าน่ะ
จ้า
โอ้ ผัวบอกว่าคันได้ฝรั่งอีหลีก็ให้ส่งเงินมาให้
เออ ส่งเงินมาให้
สิบ่ว่าหยังเลย
บ่ว่าหยังเลย
ปะติโท อีแม่เอ้ย คักแล้ว คักแล้วบัดเนี่ย โอ้ย คันไปบัดนี้สิไปเฮ็ดงานหยังวะ
โอ้ย ไปพู้นแล้ว
ไปนวด
ไปนวด
ไปนวด อ๋อ พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นหมอนวดเนาะ เพิ่นนวดเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็อยากให้เจ้าไปเด้อยายหวึ่ง เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยู่บ้านเฮามันก็ส่ำนั่นเนาะ มันก็ส่ำนั่นแล้วบัดนี้ก็ มันก็บ่พ้นวิถีชีวิตแบบนี้ล่ะ คันเจ้าไปเจ้าได้ดีก็อีกทางหนึ่งแม่นบ่
จ้า
เออ เว้าฝรั่งเป็นบ่เนี่ย
เว้าเป็นบางคำ
เว้าคำ
ไป หมู่ก็ อันอยู่พัทยาเขาเฮ็ดงานนวดคือกัน เขาเปิดร้านนวด
คันไปสิเว้ากับฝรั่งว่าจั่งใด
หาฝรั่งคนที่ ฮู้แล้ว คนที่พูดไทย พูดอันภาษาคนไทย คนฝรั่งนี่แหล้ว
จักปีแล้วบ่ได้กลับบ้านเจ้าของเนี่ย
บ่ได้กลับปีหนึ่งแล้ว บ่ได้กลับปีหนึ่งแล้วนี่ก็
ปีหนึ่ง
เออ บ่ได้กลับนี่หั่น
เอา ข้อยว่าแต่ 10 ปี
บ่ อันซุนั้นเขาก็ไป
เด้
เออ
เพิ่นเป็นคนนครพนมเนาะพี่น้องเนาะ จังหวัดนครพนม โอ้ย วาสนา หนีจากวิถีชีวิตรับจ้างบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปไสบ่ได้ดอก เชื่อโลด คิดว่าสิไปได้บ่
ไปได้
ไปได้
เออ ไปได้
อ๋อ เขาให้ไปอยู่ว่าติ
ให้ไปอยู่ ให้ไปอยู่
คักแล้วพี่น้อง พุ่นอีกคนนึงมาตัดอ้อยพุ่นนะ มื้อหนึ่งอะ ถามแน่ มื้อหนึ่งอะ <coughs> คันเฮ็ดแต่เช้าฮอดค่ำนี่ มื้อหนึ่งได้จักมัด
มื้อหนึ่งอัน ถ้าเฮ็ดแต่เช้าฮอด 3 โมง 4 โมงก็ได้ประมาณ 50 60 มัด
ได้แค่นั้นเอง
จ้า 60
มัดละเท่าไหร่
มัดละ 3 บาท
ได้บ่ถึง 300 ซ้ำ
มื้อวานก็ได้ 130
130 บาท
จ้า
โอ้ย อีแม่ หมดมื้อนะ
ก็มันอ้อยหมดก่อน อ้อยหมดประมาณบ่ายโมง
อ้าว วานนี้ คันจะไปรับจ้าง คันเราไปนวดนี่ มื้อหนึ่งได้จักบาทนะ
มื้อหนึ่งอะไปรับจ้างนวดบ่ เขาให้ทิปผมก็ได้อยู่มื้อละ 350 360
นี่คือสิได้น้อยแท้ อ๋อ สมัยก่อน
สมัยก่อน
อ๋อ สมัยก่อนได้มื้อละ 300 แต่สมัยนี้ก็มันเขาได้เป็นพันมันติยาย
จัก เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้ถามหมู่ ยังได้โทรถามหมู่ก่อน
ไปให้ได้เด้อ
ไปอยู่แล้ว
ไปบัดนี้ก็แต่งตัวงามๆ กลับมาก็จำบ่ได้แล้วบัดนี้ เออ
ไปอยู่ ไป
พ้อฝรั่งก็คั่วเอาโลด หยิบเอาโลด บ่อนใดจิพ้อ จะได้บ่ลำบาก เห็นใจเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง เห็นใจเพิ่นเพราะว่าหยัง เพิ่นน่ะมีโรคประจำตัวนำเนาะ มีโรคประจำตัวนำ แล้วเพิ่นก็ต้องมาอยู่ ที่จริงโรคของเพิ่นน่ะพี่น้อง จะไม่สามารถอยู่ในฝุ่นละอองได้เด้ เพราะเป็นหอบเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหอบแล้วทีนี้ แต่ว่าเพิ่นหลีกเลี่ยงบ่ได้ หลีกเลี่ยงบ่ได้ เพราะเพิ่นต้องทำงานแบบนี้อยู่แล้วนะ ในเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพิ่นก็เลยต้องสู้นี่แหละพี่น้อง อย่างเดียวคือต้องสู้เนาะ สู้ๆ ดีนุช อีบึ้ง
สู้ สู้ เพื่อลูก
เพื่อลูก
ลูกเรียนอยู่
อยู่เพื่อลูกติเนี่ย
จ้า
มีลูกคนเดียว สำลูกเพิ่น ลูกเพิ่นก็ขาวคือฝรั่งนะพี่น้อง ลูกเพิ่นขาว ลูกคนเดียว ขาวคือฝรั่ง ขาวคือพ่อล่ะ พ่อก็คือฝรั่งเนาะ ลูกคนเดียว ลูกสาวคนเดียว ลูกฮู้ความซ้ำ อะไร นั่นแหละพี่น้อง เบิ่งมันตัดให้เบิ่งนะ เป็นนะ โอ้ย เป็นนะ เป็นนะ ทีละสองลำเลยแต่นะ เบิ่งความสูงของอ้อย อู้ด เบิ่งความสูงของอ้อยพี่น้อง คักอีหลี ตัดไปนำ มัดไปนำแต่
มัดให้พร้อม
เออ มัดให้พร้อม มัดหนึ่งใส่จักลำ
12 13
12 13 ลำ มัดละ 3 บาทพี่น้อง
15 ก็ได้ 12 ก็ได้ แล้วแต่จะใส่
อ๋อ
เออ เออ
2 13 ก็พอ เพื่อจะได้แต่ละมัด บ่แม่นขี้ไก่เด้อ เพื่อจะได้แต่ละมัดนะ เหนื่อยคือกันล่ะเนาะ ตัดไปโลดยาย ทางใดสิได้ ไปเลย ก็เป็นกำลังใจให้ยายหวึ่งของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ให้ยายหวึ่งสู้ๆ พี่น้อง สู้ๆ เนาะ สักวันต้องเป็นของเราพี่น้อง
ขอบคุณ ขอบคุณนะจ้า ที่เป็นกำลังใจจ้า ตัดอ้อย
บ่ได้ผัวฝรั่ง ได้ผัวไทยก็สู้ๆ
ไม่ผัวฝรั่งบ่ได้ ฝรั่งก็เอาคนไทย สู้ สู้
<laughs>
ตัดอ้อย รับจ้างอาชีพตัดอ้อย
ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะเด้อ